สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะนำ iPhone นะครับมารีวิวถึงโปรโมชั่น รวมไปถึงการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับมารีวิวให้กับทุกท่านได้ดูกัน ใครที่สนใจข่าวสารนะครับหรือว่าเป็นสาวกของ iPhone ก็สามารถติดตามราคาหรือว่าติดตามข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับ iPhone ได้นะครับที่ช่องของเรายังไงแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมมี iPhone สอง รุ่นที่จะมาให้กับทุกท่านได้เลือกซื้อกันนะครับ แต่ว่าผมจะไม่เปรียบเทียบนะครับว่า iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้รุ่นไหนดีกว่า เพราะว่ารุ่นหนึ่งนะครับก็เป็นรุ่นท็อปที่เพิ่งออกมาล่าสุดนะครับก็คือ iPhone 12 Pro Max ส่วนอีกรุ่นที่ผมจะนำมาให้ดูกันนะครับก็คือ iPhone 11 นะครับอย่างที่ทุกท่านกำลังดูอยู่ในขณะนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูราคาทั้งหมดนะครับทั้งการซื้อเครื่องเปล่า แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อน แน่นอนนะครับว่าถ้าเราสั่งซื้อ iPhone วันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นใหม่นะครับสำหรับ iPhone สิบสอง ทุกรุ่น รวมไปถึง iPhone 11 นะครับ หรือว่าจะเป็น iPhone รุ่นเก่าอย่าง iPhone เท็น อาร์ นะครับ ถ้าเราซื้อวันนี้เราก็จะได้เฉพาะตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จเท่านั้นนะครับ ในส่วนของหัวชาร์จ แล้วก็หูฟังเราจะต้องไปซื้อเพิ่มเติมเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเข้ามานะครับ หลายท่านก็อาจจะไม่แฮปปี้สักเท่าไหร่นะครับสำหรับการซื้อ iPhone วันนี้ ซึ่งหัวชาร์จ iPhone ถ้าเราจะซื้อกับทาง Apple นะครับเขาก็จะขายอยู่ที่ประมาณ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ในเรื่องของราคานะครับสำหรับ iPhone 12 Pro Max แล้วก็ iPhone 11 นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมจะไม่เปรียบเทียบ เพราะว่า iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้มันต่างกันเยอะพอสมควรนะครับหนึ่งเลยในเรื่องของราคานะครับในเรื่องของสเปคที่ iPhone 12 Pro Max ยังไงก็เป็นรุ่นท็อปที่สุดในปีนี้นะครับ ส่วน iPhone 11 นั้นผ่านมาแล้ว หนึ่ง ปีนะครับ แต่ว่าการใช้งานต่างๆ โดยรวมก็ยังถือว่าใช้งานได้ดี ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อรุ่นไหนนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับว่าราคาเป็นอย่างไรบ้าง มีการลดราคาให้มากน้อยแค่ไหน ผมมีทั้งเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ แล้วก็เครื่องพร้อมโปรมาให้กับทุกท่านได้เช็คราคาล่าสุดกัน เป็นราคาส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ จากทางด้านเว็บไซต์ Lazada นะครับสำหรับ iPhone 12 Pro Max ช่วงนี้มีการจัดโปร สิบสอง สิบสอง นะครับ ลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม แล้วก็จะลดเยอะมากๆในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ ธันวาคม iPhone 12 Pro Max นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สามหมื่น เก้าพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ เรามาดูราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคาอาจจะถูกลงไปกว่านี้อีกนิดหน่อย ในส่วนของการชำระเงินนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าท่านจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนก็ผ่อนได้นะครับ จ่ายเดือนละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ดังนั้นถ้าท่านกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วสินค้าหมด เดี๋ยวผมจะมีลิงก์สำรองให้สั่งซื้อกันนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อจริงๆก็สั่งซื้อกันได้ แน่นอนนะครับว่าเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็มนะครับ สามารถเปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน สิบห้า วันนะครับ ซื้อวันนี้นะครับ รับฟรีประกันหน้าจอแตก หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ที่ Lazada ที่เดียวเท่านั้น ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ ใครสนใจอยากจะซื้อก็สั่งซื้อกันได้ ดูต่อกันที่ iPhone 11 นะครับ เป็น New Box ก็คือเป็นล็อตที่เขาผลิตใหม่นะครับ จะมีเฉพาะตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จมาให้เท่านั้น แน่นอนว่าเราก็ต้องซื้อหัวชาร์จเพิ่มนะครับ สำหรับร้านนี้จัดจำหน่ายโดยร้าน Studio เซเว่น นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท มีให้เลือกครบทุกสี ในส่วนของการเก็บเงิน เก็บเงินปลายทางได้นะครับ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อ iPhone 11 New Box นะครับ สั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ดูกันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทย ประกันศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็ม สำหรับ Shopee นะครับ ขายอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อย บาท ดูจากตรงนี้ราคาจะแพงกว่าถ้าเราสั่งซื้อกับทาง Apple โดยตรงนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าตอนนี้ iPhone สิบสอง Pro Max ค่อนข้างที่จะหาซื้อได้ยากนะครับ บางร้านเขาก็เลยมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าถ้าเราจะสั่งซื้อกับทาง Shopee เขาก็จะมีโค้ดส่วนลดมาให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญสะดวกด้วย เขาจัดส่งให้เราถึงบ้าน ถ้าได้สินค้าแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อ iPhone สิบสอง Pro Max กับร้านนี้นะครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วน iPhone 11 นะครับ ลดราคาเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย ประกันศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็ม ใครสนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ สำหรับ iPhone ทั้งสองรุ่น ราคาต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ สำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max ราคาจะใกล้เคียงกัน แต่ว่าเท่าที่ผมเช็คมานะครับ ถ้าเราซื้อกับทาง ดี แท็ก จะได้ส่วนลดเยอะที่สุดนะครับ ราคาเริ่มต้น สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท จ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า แปดพันห้าร้อย บาท นี่เป็นราคาสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ด้านล่างเป็นสำหรับลูกค้า ดี แท็ก แบบรายเดือนนะครับ ใช้งานมาแล้วมากกว่า หก เดือนขึ้นไป สามารถไปซื้อ iPhone สิบสอง Pro Max ได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับ ส่วน iPhone 11 การซื้อเครื่องพร้อมโปร ถูกที่สุดนะครับ ก็จะเป็นของค่าย ดี แท็ก เหมือนกัน มีให้เลือกเกือบจะครบทุกสีนะครับ จะขาดเฉพาะสีม่วงเท่านั้น สำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกกัน สาม แบบ แบบแรกรายเดือนเดือนละ หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หกพัน บาทนะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ ตรงกลางเป็นโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ iPhone 11 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะครับ แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท นี่เป็นราคาสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ทั้ง iPhone 12 Pro Max แล้วก็ iPhone 11 จากค่าย ดี แท็ก ใครสนใจนะครับ อยากจะซื้อก็สามารถไปติดต่อสอบถามไปซื้อกันได้ที่ ดี แท็ก Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนโปรโมชั่นของค่ายอื่นจะมีราคาที่ใกล้เคียงนะครับ หรือว่าอาจจะแพงกว่านี้นิดหน่อย ถ้าท่านอยากจะดูแบบละเอียดนะครับ ท่านสามารถไปดูได้ในช่องของเรานะครับ ผมได้ทำไว้ครบทุกค่ายสำหรับ iPhone 11 นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปราคาของ iPhone 12 Pro Max นะครับ iPhone รุ่นท็อปที่สุด แล้วก็ iPhone 11 นะครับ รวมไปถึงผมมีหัวชาร์จนะครับ มาแนะนำให้ท่านได้สั่งซื้อกัน ราคาต้องบอกเลยว่าถูกมากๆนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้ อย่าลืมนะครับว่าถ้าท่านซื้อ iPhone ทุกวันนี้จะไม่มีหัวชาร์จแถมมาให้ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องหาหัวชาร์จคุณภาพดีนะครับ ราคาถูกราคาประหยัดมาใช้งานให้เหมาะกับ iPhone ของท่านนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ